สมุทรสาครเป็นจังหวัดเล็กๆ ในเขตพื้นที่ตอนล่างของภาคกลาง บริเวณปากแม่น้ำท่าจีน ตั้งอยู่ห่างจากทะเลอ่าวไทยเพียง สอง กิโลเมตร เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำ โดยเฉพาะสัตว์น้ำทะเล จึงมีการประกอบอาชีพด้านการประมงอย่างกว้างขวาง อีกทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีนาเกลือมากที่สุดด้วย สมุทรสาครมีเนื้อที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยสิบหก ไร่ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล มีแม่น้ำท่าจีนไหลผ่านตอนกลางจังหวัดลงสู่อ่าวไทย พื้นที่ตอนบนมีความอุดมสมบูรณ์ของดิน และมีโครงข่ายแม่น้ำลำคลองเชื่อมโยงถึงกัน กระจายอยู่ทั่วพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาย เหมาะสำหรับทำการเพาะปลูกพืชนานาชนิด และบางส่วนเป็นย่านธุรกิจ อุตสาหกรรม และที่อยู่อาศัย พื้นที่ตอนล่างของจังหวัดอยู่ติดชายฝั่งทะเลยาว สี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตร เหมาะที่จะประกอบอาชีพประมงทะเล เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง และทำนาเกลือ ในการแก้ไขปัญหาภัยคุกคามต่อความมั่นคงตามนโยบายของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เช่น ภัยที่เกิดจากความแตกแยกทางสังคม การลักลอบขนยาเสพติด การหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และภัยอื่นๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ได้บูรณาการร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร มีหน้าที่วางแผน อำนวยการ ประสานงาน บูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และความสงบเรียบร้อยของสังคม ดำเนินงานด้านมวลชน เพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ และดำเนินการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องตามที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน มอบหมายในพื้นที่จังหวัด
จังหวัดสมุทรสาครกอรมนสมุทรสาครนี่ก็ลงไปขับเคลื่อนในเรื่องของ ตำบลมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับซึ่งในตำบลมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเนี่ยนะครับเราก็จะมีในเรื่องของการติดตามแจ้งเตือนและประเมินแนวโน้มสถานการณ์นะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีการบูรณาการแผนงานและแนวทางป้องกันในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่หรือตำบลนั้นๆนะครับนอกจากนี้เราก็จะมีการอำนวยการประสานงานเสริมป้องกันในแก้แก้ไขปัญหา นะครับให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เราลงไปทำในตำบลที่ที่เราลงไป นอกจากนี้เราก็จะมีการติดตามและก็ประเมินผลนะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะมีการส่งเสริมนะครับสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับทุกภาคส่วนในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมีการสร้างความมั่นคงในเรื่องของอาชีพและรายได้นอกจากนี้เราก็ได้ปลูกฝัง นะครับในเรื่องของความรักความความสามัคคีนะครับแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับ
ในด้านการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ได้บูรณาการประสานงานร่วมกับทุกภาคส่วน ลงพื้นที่ดำเนินการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรการ Bubble and Seal เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อเป็นวงกว้างและการแพร่เชื้อสู่ชุมชน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับเราก็ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับซึ่งเป็นไปตามพรบสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับมติของคณะกรรมการต่างๆนั้นคือกฎหมายเมื่อมีมีกฎหมายออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว นะครับในเรื่องการควบคุมพื้นที่ในการที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามในส่วนของกรมนเองก็ร่วมกับทางจังหวัดนะครับลงไปสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนสร้างความมั่นใจให้กับสถานประกอบการตลาดหอพักนะครับในการที่จะควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดกระจายในวงกว้างนะครับเราก็จะมีการตั้งด่านนะครับเมื่อเมื่อจังหวัดออกประกาศเราก็จะใช้กรมนเนี่ยไปบูรณาการทหารตำรวจเข้าไปดูแลพื้นที่ครับในเรื่องของเอ่อ Bubble and Seal เนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับก็เป็นโจทย์ของสาธารณสุขว่าเอ๊ะจะต้องทำกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงตรงนี้อย่างไรให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดเพื่อไม่ให้เชื้อกระจายออกไปสู่ภายนอกคือ Bubble นี่ก็หมายถึงว่าที่พักกับโรงงานอยู่คนละที่นะครับเพราะฉะนั้นคนงานที่ทำงานในโรงงานก็ก็อยู่ได้เฉพาะที่พักกับโรงงานเท่านั้นเอง เวลาไปกลับก็ต้องมีการควบคุมนะครับเราก็จะใช้กลไกของทั้งฝ่ายปกครองทหารตำรวจแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับไม่บุคคลเหล่านี้ออกนอกเส้นทาง นะครับ ถ้าเป็นซีลซีลหมายความว่า เออที่พักกับโรงงานอยู่ในที่เดียวกัน
การป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามรูปแบบต่างๆในพื้นที่ ด้วยการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทำให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข
ก็รู้สึกมีความสุขและอิ่มเอิบใจมากค่ะ แต่ก่อนเราก็ทำงานลำพังเนาะพอมีกรมนมาให้รู้สึกว่าเออแนวความคิดที่เราอยากทำไอ้นู่นไอ้นี่แล้วงบประมาณมันไม่มีเราก็ได้กรมนลงมาช่วยสนับสนุน ไม่ใช่งบประมาณอย่างเดียวส่งมาเรื่องอบรมความรู้ด้วย เขาก็จะพาป้าไปอบรมที่ต่างๆ ที่ป้ายังไม่รู้ แล้วก็ป้าก็กลับมาถ่ายทอด แล้วก็รวมกลุ่มสมาชิก ไม่มีงบประมาณอบรมกรมนก็จะมีงบประมาณลงให้เรื่องอาหารกลางวันเครื่องวัตถุดิบอะไรพวกนี้ค่ะมาช่วยให้เราที่จะเผยแพร่ความรู้หรือกระจายความรู้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น พอกรมนมาร่วมมือกับเราก็เหมือนทำงานเหมือนญาติเลยค่ะเขามาอยู่กับเราเหมือนเขาเป็นญาติกับเราเลยเรามีปัญหาอะไรเราก็ปรึกษาเขาในทุกเรื่อง
ที่ผ่านมาก็มีสถานการณ์โควิดค่ะใน รอบสองคือเป็นรอบที่สมุทรสาครโดนโควิดโดยตรงเลยเป็นในจังหวัดนะคะเราทำอะไรกันลำบากมากเลยก็มีกอรมนคอยช่วย สนับสนุนคอยมาคอยดูแลเรื่องการคัดกรองวัดไข้สนับสนุนเรื่องเจลค่ะแล้วก็ คอยเยี่ยมชาวบ้านตลอดเลยค่ะ
การปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรสาคร ที่บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงภายใน ให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ ส่งผลให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นำไปสู่ความสงบสุขและความมั่นคงในพื้นที่อย่างยั่งยืน